เอาละครับ และในคลิปวิดีโอนี้พี่สิบจะมาสรุปอัปเดตด่วนนะครับผมใน map Anime Ranger X นะครับ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวพี่สิบจะพาไปดูกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมก็ฝากกดไลค์ให้กับพี่สิบด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ทุกคนเรามาดูกันนะครับผมเมื่อเวลาบ่ายสองครึ่งที่ผ่านมานะครับ ก็ทางแอดมินนะครับเขาได้มีการมาประกาศนะครับผมในช่องอัปเดต log ของ map Anime Ranger X นะครับว่ามีการแก้ไขในส่วนของตัวข้อมูลต่างๆ เล็กน้อยนะครับ ก็คือมีการปรับ buff nerf ปรับ balance นั่นเองนะทุกคนอ่ะเรามาดูในส่วนของตัวอันแรกกันดีกว่านะครับทุกคนก็จะมีเป็น Raid Ticket Now นะครับตอนนี้นะก็คือ Raid Ticket นะครับจะใช้ ค่าใช้จ่ายในการซื้อแค่ สองร้อยห้าสิบ gem เท่านั้นนะครับจากปกติ ห้าร้อย นะทุกคนแล้วก็ตัวนี้ครับผมเขาเราจะซื้อได้หลังจากที่ร้านค้า shop มีการ refresh แล้วนะครับ ก็ปัจจุบันตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงแล้วก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูใน shop กันได้เลยนะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่สิบจะลองไปดูซิว่าเขามีการอัปเดตแก้ไขราคาแล้วจริง ๆ หรือเปล่านะครับโอ้ซึ่งพี่สิบค่อนข้างเสียดายเลยซื้อไปตอนราคา ห้าร้อย gem อะ เสียรู้มากโดนเกมเหลี่ยมครับ เพชรก็ไม่ได้คืนด้วยนะทุกคนอ่ะ เรามาดูครับว่ามันราคาจริง ๆ หรือเปล่า โอเค ตอนนี้ยังเป็น ห้าร้อย gem อยู่นะครับ พี่สิบจะยังไม่เห็นราคา สองร้อยห้าสิบ นะ ไม่รู้เขาจะแก้ไขตอนไหนครับ ซึ่งจริง ๆ ร้านค้ามัน refresh ไปแล้วนะทุกคน อ่างั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับป่ะเดี๋ยวพี่สิบพาไปดูในส่วนของหัวข้ออัปเดตถัดไปเลยนะครับ จะมีการนะครับลดค่าอัปเกรดของตัวละครพุชชี่ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคนตัวละครพุชชี่เป็นตัวละครที่มีค่าอัปเกรดค่อนข้างแพงนะครับเขาก็มีการลดค่าอัปเกรดลงมาให้ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีการปรับนะครับในส่วนของตัว ดี โอ Pushy Quest นะครับที่มีการ bug นะทุกคนตอนนี้ก็ไปกดรับ quest แล้วก็สามารถทำ quest ต่อได้แล้วนะครับ แล้วก็มีการ fix ในส่วนของตัว quest ที่ว่าสะสมอวัยวะนะทุกคนที่มันแสดงจำนวนไม่ถูกต้องนะครับ ตอนนี้มีการแก้ไขแล้วใครที่จะ Evo ดี โอ นะครับก็ สามารถทำได้แล้วนะครับ และที่สำคัญในอัปเดตนี้นะทุกคนพี่สิบค่อนข้างน่าเสียดายเลยครับ มีการ nerf ตัวละครกิวทาโร่นะทุกคนปัจจุบันนี้ครับ ตัว skill passive ของกิวทาโร่พอเก็บครบ stack แล้วนะครับ จะสร้าง damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับตัวละครที่เป็นมอนทั่วไปนะครับ แต่ว่าตัวละครที่เป็นประเภทบอสนะทุกคนจะโดนแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ จากปกติก่อนหน้านี้นะทุกคนตัวละครทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นบอสหรือว่าศัตรูทั่วไปนะครับ จะโดน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้เราสามารถฆ่าบอสได้ค่อนข้างง่ายครับ ปัจจุบันลดเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เอง แอบเสียดายนะทุกคน แต่ว่าอย่างว่าแหละครับ ตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครระดับ mythic นะ อีโว ไม่ได้ครับ เขาก็มีการปรับสมดุลเกมกันตามไปครับผม แล้วก็จะมีการปรับ ยู ไอ หน้า shop นะครับผมที่มีการ bug นะทุกคน อ่า แล้วก็มีตัว raid นะครับผม แล้วก็มีการแก้ไข bug ของ raid เกี่ยวกับศัตรูนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงระบบ autoplay ให้ดียิ่งขึ้นนะทุกคนอ่ะ Only New Server นะครับผมแล้วก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์ Private นะก็คือเซิร์ฟใหม่แล้วก็เซิร์ฟ V นะครับ แล้วก็เรื่องปัญหาการโดนเตะออกจากเซิร์ฟเวอร์นะทุกคนเขาจะทำการแก้ไขนะครับในช่วงอัปเดตการ shutdown ครั้งถัดไปนะทุกคนก็รอกันได้เลยนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของตัวเกมกันดีกว่านะครับทุกคนก็คืออัปเดตสำคัญตอนเนี้ยตัวละคร passive ของกิวทาโร่นะครับในเกมเขาจะยังไม่แก้ไขนะทุกคนเห็นไหม passive เนี่ย ทุกคนพอเก็บครบ stack สี่อันแล้วนะครับกิวทาโร่เขาจะลดเลือดศัตรูอ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะรวมถึงบอสด้วยนะทุกคนซึ่งพอมันเป็น buff dupe อะครับมันวางได้ทั้งหมดสี่ตัวมันก็ตีทั้งหมดสี่ครั้งแบบนี้ครับทุกคนมันเลยทำให้บอสตายค่อนข้างไวครับเลือด สามร้อยเอ็ม พี่สิบสามารถจบได้ไม่ถึงนาทีถ้าใครติดตามตอนพี่สิบ stream หรือว่าตอนอัปเดตครับจะรู้ว่ากิวทาโร่เป็นตัวละครที่เก่งมากนะครับผมแต่ปัจจุบันตอนนี้เขามีการแก้ไขแล้วนะครับก็ทำให้มันอ่อนลงนะทุกคนแต่ข้อมูลด้านในเขายังไม่แก้นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันไปและที่สำคัญก็คือตรงนี้นะ raid shop ครับเขาปรับลดเหลือสองร้อยห้าสิบแต่พี่สิบยังไม่เห็นเลยมันยังเป็นห้าร้อยอยู่อาจจะต้องรอดูอีกทีนะครับผมว่าหลังจากมัน reset ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับผมเขาจะมีการปรับเป็นสองร้อยห้าสิบหรือเปล่าครับหรือว่าพี่สิบอาจจะอยู่ในเซิร์ฟเก่าก็ได้เดี๋ยวต้องลองเข้าไปในเซิร์ฟ V อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้พี่สิบก็มาสรุปอัปเดตคร่าวๆเบื้องต้นที่มีการอัปเดตด่วนให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับใครจะบริหารฟาร์มอะไรก็คิดกันดีๆนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้พี่สิบต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายยาฮู